หลังจากที่เจ้าเบี่ยงเล็กช้างป่าเขาใหญ่หายไปนับเดือนหลายคนก็บ่นคิดถึงอยากจะเห็นแต่เมื่อร่างกายอันใหญ่โตปรากฏขึ้นทุกคนก็ดีใจเป็นอย่างมากบางคนที่เคยเห็นก่อนที่จะหายไปก็บ่นว่าเขาผอมไปนะฤดูฝนอาหารน่าจะเพียงพอแต่ที่ผมสังเกตอาการแล้วตาสลึมสลือไม่สดชื่นเหมือนแต่ก่อนก็อดจะแปลกใจไม่ได้ครับเหมือนเด็กกำลังง่วงนอนอย่างเต็มที่ปากก็หิวตาก็จะหลับไม่รู้จะเลือกอันไหนดี ดูอาการแล้วเหมือนจะไม่สบายเห็นมีรอยน้ำตาไหลลงมาเขาใช้งวงถูไปถูมาบริเวณดวงตาเหมือนว่ามีอะไรอยู่ในตา เขาค่อยๆเดินกินอย่างใจเย็นไปตามริมป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บางครั้งกินไปก็หลับไปสักประมาณครึ่งนาทีก็ตื่นขึ้นมากินอีกครั้งหนึ่งอีกสักพักก็กินต่อแล้วก็หลับไปอยู่อย่างนั้นวันนี้รถลาก็วิ่งกันขวักไขว่ส่วนเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างใช้รถยนต์ปิดข้างทางเอาไว้เพื่อไม่ให้ช้างเดินออกมาเกรงว่าอาจจะถูกรถเฉี่ยวชนได้ในระหว่างที่เขาเดินกินอยู่ข้างทางบางครั้งเขาก็อยากจะเดินไปให้พ้นจากเจ้าหน้าที่ก็ถูกเจ้าหน้าที่กันเอาไว้เขาทำทีกินอย่างใจเย็นเหมือนกับให้เจ้าหน้าที่ตายใจ ผมเองเห็นพฤติกรรมอย่างนี้ก็อดที่จะสงสารไม่ได้ก่อนที่เขาจะเดินออกมาผมสังเกตเห็นอาการอย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นอวัยวะยื่นออกมานั้นเป็นเรื่องปกติของช้างอยู่แล้วครับขอบอกก่อนนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องลามก แต่ที่สังเกตไปมากกว่านั้นก็คือเขาใช้ขาหลังย่อลงมาเล็กน้อยแล้วโยกขาหลังไปมาให้อวัยวะเพศถูไปกับขาอีกข้างหนึ่งของเขา สิ่งนี้หรือไม่ทำให้เขาไม่สบายตัวต้องขอโทษจริงๆผมให้คำตอบไม่ได้ต้องพึ่งพาอาศัยสัตวแพทย์เท่านั้นครับ